กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สี่ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของ ของเย็นนะคะ ของรอบเย็นวันศุกร์ เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สองร้อย บาทค่ะ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สอง หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ ปีสองห้าศูนย์สามค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ <coughs> โทษทีค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อนวโลหะค่ะ อืม ไม่ใช่ค่ะพี่ๆโทษทีค่ะ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอุ้ยรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดสมเด็จเกศชโยนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ รูปหล่อเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้านะคะ รายการที่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นปลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ไว้ ขออนุญาตแกะออกจากกล่อง ปลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะพี่ค่ะ สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาททุกรายการเลยจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ พระขุนแผน หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ฉลุหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ปีสองสี่เจ็ดสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกจ้ะ สิบหก เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระกุวัดพับค่ะ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รายการที่สิบเก้าจ้ะ ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าค่ะ เสด็จพ่อรอห้าจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ จ้ะ ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนึงนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามี อุ้ย โทษทีค่ะ สำหรับเย็นนี้ สวัสดีค่ะ